ต้นคริสต์มาสพวกเราก็ไม่ได้ทำนะคะเพราะว่า จะเอาผ้าสีแดง <laughs> มันมันเป็นยังไงไม่รู้ อืมหอมจังเลยแม่จัดโต๊ะเสร็จหนูก็มาเลยนะ คือชอบจัดโต๊ะนะคะ ต้นคริสต์มาสพวกเราก็ไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าอืม ปกติเราก็ไม่ได้ทำอะนะแต่ว่าถ้าปีหน้าเราเอ่อจัดบ้านอย่างเงี้ยหนิงก็คงจะเอาต้นคริสต์มาสมาตั้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้ามีลูกเนาะถ้ามีลูกก็คงอยากจะทำ อาจจะต้นคริสต์มาสกับลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่มีลูกอะเนาะ เนนดี้จะออกก็ไม่ออก ไม่จะเอาผ้าสีแดง <laughs> มันมันเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวเปลี่ยนดู ปีที่ปีที่แล้วหนิงก็เอาสีขาวนี่นะ แต่หนิงชอบสี ขาวแล้วมันมีตัด เราจะตัดสามารถตัดเออใช่เอาอันนี้ตัดได้ไงเข้ามาไหมฮะหรืออยู่ข้างนอก แม่จะได้ปิดประตู ไปลูกมันฝนตกแล้วเนี่ยฮะหนาวมาเร็ว มันจะมีไฟเนี่ยค่ะเปิดไฟได้ นี่มันไม่เห็นเนาะเดี๋ยวปิดไฟต้อง ถึงจะเห็นเดี๋ยวจะเอาใบไม้นี่ มาวางเรียง แล้วก็เอา ลูกตุ้มนี่มา ตกแต่งโต๊ะนิดนึงนี่ ถ้าเปิดไฟก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยๆนี่สามารถจุดเทียนได้ สวัสดีค่ะมานั่งแล้วค่ะจัดพอแบบเออมีอะไรหน่อยๆเนาะสำหรับ ห้องครัวเอ้ยห้องทานข้าวนะคะเดี๋ยวจะเอาช็อกโกแลตมาวางเรียงๆแล้วก็เอาวางไว้ประดับตกแต่งบ้าน เอ่อสำหรับหัวข้อคลิปเนาะ <laughs> เพราะว่ามีพี่ๆเอ่อเพื่อนๆก็จะถามนะว่า ทำไมไม่มีลูกกันอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็ หนิงก็เคยเคยตอบคำถามไม่ใช่ว่าแบบใน YouTube เนาะเพื่อนเพื่อนหนิงเอ้ยแม่หนิงเอ้ยนะคะสำหรับ แม่นี่ก็ถามบ่อยเหมือนกันนะคะตั้งแต่เริ่มแต่งงานแล้วแหละ ตัวหนิงเองเนี่ย แต่งงานกับนายช่างใหญ่มาก็เจ็ดปีแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ หนิงก็ไม่เคยมีลูกนะคะแล้วก็หนิงไม่เคยแต่งงานที่เมืองไทยกับผู้ชายไทยอะไรเงี้ยหนิงก็ไม่เคยแต่งงานเป็นโสดมาจน สามสิบสี่ละถึงนายช่างถึงขอแต่งงานเนาะ ก็มาเจอกับนายช่างใหญ่เนี่ยนะคะแต่ก่อนก็อยู่กับกลุ่มน้องๆก็แบบแซวพี่ เพราะว่าน้องๆเขาจะอายุอ่อนกว่าหนิงประมาณ ห้าหก ปีอะไรเงี้ยเนาะ ตอนนั้นจะสามสิบก็เลยร้องเพลงสามสิบยังแจ๋วกันก็ยังแบบ หากันแบบในกลุ่มนะน้องก็ยังจะจำได้เนาะ ก็จนมาเนี่ยแหละค่ะพอแต่งงานมา หนิงก็ไม่เคยคิดที่จะ ไม่เคยคิดว่านายช่างใหญ่ไม่อยากมีลูกเนาะตอนแรกหนิงก็ไม่ไม่ ไม่เคยคิดเรื่องนี้เพราะว่าเรารักกันเราแต่งงานกัน เอาไปเอามาเออปีแรกหนิงก็ถามนายช่างใหญ่บ่อยมาก คุณ เมื่อไหร่เราจะมีลูกไม่อยากมีลูกหรออะไรเงี้ย เธอแม้แต่กระทั่งเพื่อนฝรั่งที่นี่ก็ลุ้นให้เรามีลูกกันนะในนี้ นายช่างใหญ่ก็จะส่ายหัวตลอดก็คือ เขาก็จะบอกเหตุผล เนาะ ถ้าใครติดตามหนิงก็คงจะ จำได้นะคะ <laughs> ว่านายช่างใหญ่อะเธอนี่ไงคะลูก ลูกเหมียวเหมียวเนี่ยค่ะ ลูกจอมป่วนเนี่ยค่ะเห็นไหมทุกคน เหมียวเหมียว นั่งใกล้ๆพิลลี่ ยายแม่ยายมาหาหนู อืมหอมจังเลยแม่จัดโต๊ะเสร็จหนูก็มาเลยนะ นะ เนี่ย ไม่เหงาเลย อะไรลูกนะ เดี๋ยวแม่เล่าต่อ พ่อแม่ซิเซนคอม อย่าเออนั่งนั่งตรงนั้นละลูก อุ้ยพ่อมาแล้วป้าป้ามาแล้ว ทุกคนก็คงจะรู้นะคะถ้าถ้าติดตามหนึ่งมาตั้งแต่นู่นเนาะก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆด้วยนะคะที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามหนึ่งมาตลอดเลยนะคะ เอ่อ ว่านายช่างใหญ่อะเธอมีลูกสาวนะคะกับภรรยาคนแรกนายช่างใหญ่เธอแต่งงานสองครั้งเนาะแต่เธอมี อ่าลูกสาวคนเดียวนะคะ ลูกสาวเธอก็อายุสามสิบแล้วนะคะ เอ้า <laughs> แม่อิสตันดาฮะ พ่อมาฮะ พ่อหนูมา เธอ อ่าภรรยาภรรยาเก่าคนแรกนะคะเธอ คบกันตั้งแต่วัยรุ่นเนาะแต่อายุยี่สิบปีก็ชวนนายช่างใหญ่ เอ้า เราไปเรามา นายช่างใหญ่มาพอดี ทำขนมปังให้เธอกับกาแฟนะคะ ก็เรื่องราวก็สืบเนื่องจากเนาะนายช่างก็บอกหนึ่งว่าเธอออกมาจากพ่อกับแม่ คือพ่อกับแม่ก็มีลูกชายมีเธอคนเดียวนะคะ ก็ตอนแรกเธอไม่อยากออกมาจากบ้านเพราะว่าตอนนั้นยังหนุ่มยังอายุเอ่อยี่สิบเนี่ยยี่สิบนะคะเธอก็เลยเอ่อแฟนก็ชวนอะไรเงี้ยนะคะก็เลย มาซื้อบ้านหลังนี้ก็อยู่ด้วยกัน แต่อันนี้เป็นบ้านของนายช่างใหญ่นะคะ ไม่ได้ซื้อร่วมนะคะคือนายช่างใหญ่เป็นคนซื้อนะแล้วก็ทำงานเธอเริ่มทำงานตั้งแต่ อายุยี่สิบโอ้ยไม่เริ่มต้นสิบแปดมั้งเธอทำงานนะคะพอ อ่า สร้างสร้างบ้านทำบ้านหลังเนี้ย ทำบ้านหลังเนี้ยเพิ่มต่อเพิ่มเติมใหม่อะไรเงี้ยนะคะเอาไปเอามาอยู่ด้วยกันแต่งงาน มามีลูกตอนอายุยี่สิบห้าคือลูกสาวซีน่านะคะคลอด คลอดตอนในช่างใหญ่อายุยี่สิบห้าปีเนาะตอนนี้ซีน่าก็สามสิบแล้วนะคะในช่างเธอก็ห้าสิบห้าปีก้อนหมูเลยหิวข้าวค่ะทุกคนแล้วก็จะไปบ้านแม่ย่าด้วยเย็นนี้ ก็นั่นแหละค่ะคือ เธอก็มีลูกสาวแล้วเธอก็ให้คำตอบว่าผม ผมมีลูกตั้งแต่ยังหนุ่มเนาะเธอไม่ได้อธิบายเยอะแต่ว่าเธอก็บอกว่าเนี่ยการมีลูกจะต้องตื่นแต่เช้านะต้องแบบดูแลเขาทุกอย่างจะไปเที่ยวไหนก็ต้องพาเขาไปด้วยนะคะแต่นายช่างใหญ่เธอก็ดูแลลูกสาว ดีมากๆเลยนะคะเธอดูแลลูกสาวคนนี้แล้วก็ลูกก็ เอ่อคือหมายถึงสนิทกับพ่อมากมีอะไรก็จะคุยคุยกับนายช่างใหญ่นะคะ เขาตอนแรกก็ทำงานอยู่ในเครือเดียวกันนี่แหละแต่ว่าซีน่าจะอยู่ฮัมบวร์กเนาะเมืองเมืองใหญ่เหมือนกับกรุงเทพอะไรเงี้ยนะคะ เอาไปมาเธอก็ให้เหตุผลแบบนี้นะคะแต่หนึ่งก็พยายามทำใจที่เออบางทีเนี่ยเธออาจจะผ่านไปปีสองปีเธออาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะคะ เอาไปออกมาก็ ตอนแรกหนึ่งก็อยากมีหนึ่งอยากมีมากๆแล้วไม่ใช่แค่ตอนแรกนะคะตอนนี้หนึ่งก็ยังอยากมีอยู่ แต่หนึ่งก็พยายามเข้าใจว่านายช่างใหญ่เธอ เธอ เธอรักหนึ่งไหมรักมากนะคะแล้วก็ดูแลหนึ่งเป็นอย่างดี ไม่เคยที่จะ ว่าไม่เคยที่จะดูถูกอะไรแม้แต่นั้นหนึ่งหนึ่งไม่ไปทำงานไม่ได้ทำอะไรเลยเธอก็ให้เธอก็บอกเหตุผลสมัยก่อนผู้หญิงเยอรมันที่นี่เขาก็เป็นแม่บ้านกันนะคุณไม่ได้ออกไปทำงานแบบเหมือนสมัยนี้อะไรเงี้ยเธอก็คุณก็อยู่บ้านเอ่อเป็นแม่บ้านทำนู่นทำนี่เราถามว่าคุณมีความสุขไหมเธอจะถามหนึ่งทุกวันว่าคุณเป็นยังไงสบายดีไหมแม้กระทั่งเมื่อกี้ก็ยังถาม หนึ่งก็เลยแบบ คือ มันมันเติมเต็มอะค่ะทุกคน ถามว่าหนึ่งยังอยากมีไหมหนึ่งอยากมีมากๆอยากอยากมีเหมือนเดิมแต่ หนึ่งไม่พยายามไม่เอาสิ่งสิ่งนั้นมาเป็นความทุกข์คือหนึ่งไม่เอาความอยากมาอยู่เหนือ เหนือเหตุผลเหนือ เขาเรียกว่าอะไรอะในเมื่อสามีเขาไม่อยากมี เราตัวเราจะทำไงอะถ้าเราแบบถ้าสามีไม่อยากมีเราอยากมีมันมีปัญหากันทีนี้ทะเลาะบอกว่าหนึ่งไม่ชอบการทะเลาะหนึ่งไม่ชอบการ ทำให้ คนรักเราถูกใจไม่ไม่ชอบที่จะ ให้เขาต้องมาคิดมากแต่ว่า ก็คือเขาไม่อยากมีทุกคน <laughs> มีอะไรจะเปลี่ยนใจเขาได้ไหมคะเนี่ยคือแบบ คำตอบเขาก็ยังส่ายหัวเหมือนเดิมคือ คือถ้าเขาทำหน้าเศร้าอยู่นะคะที่ว่าหนึ่งก็บอกว่าขนาดคุณ ขนาดคุณกับภรรยาเก่าอ่ะคุณยังมีได้เลยแต่ก่อนหนึ่งก็พูดบ่อยเนาะ ทำไมกับฉันนะคุณไม่อยากมีหรออะไรคุณไม่รักฉันหรออะไรอย่างเงี้ยนะ คือแบบคำคำนี้ก็เลยไม่อยากพูดอีกแล้วเพราะว่า ความรักของเขาที่เขาทำให้เราแต่ละวันแต่ละวันเนาะมันมันเยอะมากนะคะ <laughs> ก็เลย ไม่อยาก ให้มีปัญหาทุกคนก็เลยหนิงก็เลยผ่านมาเจ็ดปีหนิงก็เลยไม่ค่อยที่จะถามว่าหนิงยังพูดไหมยังพูดเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าพูดเหมือนลม ผ่านไปแล้วก็ปลิวพัดผ่านแต่อยากให้มัน ถ้าหนิงมีตอนนี้หนิงก็ยังมีได้เนาะเพราะว่าหนิงก็เพิ่งกำลังจะสี่สิบสองนะถ้าคุณถ้าแก่กว่านี้หนิงก็คงจะไม่มีแล้วนะคะไม่อยากให้แบบเออ เออ อายุมากแล้วมันมีมีลูกนะเดี๋ยวมีปัญหานะคะ แต่ว่าถามว่าถ้าแบบมีแล้วเราคงจะดูแลเขาอย่างดีนะ หนิงก็เลยเอาเอาตั้งแต่เอาลินลี่มาเลี้ยงเมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะในช่างใหญ่เธอก็ไม่ได้ชอบลินลี่มากขนาดนี้นะตอนนี้รักมากนะคะแต่ก่อนนะแบบเออมีดุด้วยนะแบบมีรำคาญอะไรเงี้ยเอามาแบบเหมือนมีภาระที่แบบเราไปเที่ยวไหนตอนไหนเราไปกลับเมืองไทยเป็นเดือนจะทำยังไงอะไรเงี้ยเธอก็คิดมากคิดเยอะ ก็เหมือนกับมีลูกนี่แหละหนิงว่านะ ก็เลยแบบ พอเรากลับเมืองไทยแม่ย่าก็ดูให้เนาะแม่ย่าดูให้ แม่ย่าดูแลลินดี้เนาะดูแลอย่างดีนะคะตอนนี้ นายช่างก็ผ่านมาสี่ปีเธอเปลี่ยนจากความที่แบบ หงุดหงิดเวลาแบบแต่ตอนแรกเนาะคือแบบ เออดูเหมือนลินดี้จะเป็นภาระอะไรเงี้ยนะ ก็ตอนนี้เปลี่ยนแบบ <laughs> นิงก็เคยแบบแกล้งด้วยนะนิงบอกเดี๋ยวรำคาญลิลลี่จังเลยเดี๋ยวจะให้เอาให้คนอื่นแล้วเดี๋ยวจะขายในเน็ตเลยอะไรเงี้ย ใครจะซื้อก็ซื้อไปเลยในช่างบอกไม่ไม่ยังไงก็ไม่นะแบบเฮ้ยตอนนี้นี่รักมากค่ะมากหนิงก็ไม่รู้ว่าช่วงเวลานี้เนาะใครจะมาอะไรเปลี่ยนใจในช่างใหญ่ได้ไหมให้เธอแบบ มาอยากมีลูกอีกสักคนหนึ่งกับหนิงเนี่ยนะคะ <laughs> แต่แต่หวังแต่ว่า ถามว่าหนิงก็แบบ เออเป็นทุกข์ไหมหนิงไม่เป็นทุกข์ใจนะคะหนิงแบบเป็นคนที่หนิงหนิงเป็นคนที่ เหมือนกับอยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้มันมันเยอะมากมายตั้งแต่สมัยเด็กแล้วหนิงก็หนิงเป็นคนที่แต่ก่อนนะพ่อพ่อแม่พ่อหนิงเนี่ยเวลาลูกอยากได้อะไรเวลาหนิงพ่อก็จะซื้อให้ซื้อให้แบบครอบครัวมันมันรู้สึกมันเติมเต็มพอโตขึ้นมาเรื่อยๆเรียนรู้มาเรื่อยๆก็เลยแบบหนิงเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากได้อะไรแต่แบบไอ้นั่นมันพวกสิ่งของมีค่าราคาแพงอะไรเงี้ยหนิงเป็นคนที่แบบ ไม่ไม่ไขว่คว้าอะไรเท่าไหร่นะคะแต่นี่ก็เป็นลูกเนาะเป็นสิ่งมีชีวิต <laughs> ถามว่าอยากมีอยากมีมากนะคะทุกคนแต่แบบหนิงไม่รู้จะทำยังไงจะเปลี่ยนใจสามีของหนิงได้นะคะแต่ว่าหนิงไม่ได้มีความทุกข์นะลินลี่ก็มาเติมเต็มมา อ่าทำให้ชีวิตหนิงสดใสแต่ว่าความรักความที่นายช่างใหญ่มีให้กับหนิงมันเยอะมากมายแล้วก็หนิงก็เลยไม่เอาสิ่งนั้นมาเป็นทุกข์ถ้ามีลูกหนิงก็จะมีความสุขมากๆถ้ามีเนี่ยเพราะว่าหนิงก็ ได้มีกับคนที่เรารักเนาะทุกคนเนาะ แต่ถ้าไม่มีมันก็ <laughs> นั่นแหละค่ะเป็นสาเหตุว่าทำไมนะหนิงก็อยากมีนายช่างใหญ่ไม่อยากมีนะคะทุกคน <laughs> มากล่อมแม่หน่อยค่ะ <laughs> มาพูดด้วยเหตุผลอันใดดีนี่ก็เป็นคำตอบเนาะเห็นเพื่อนๆพี่ๆก็ถามมาเยอะนะคะ แต่ก่อนนี้ก็ปลอบใจตัวเองอยู่นานนะคะว่าบอกว่าให้เหตุผลว่า เออไม่ได้เคยบอกใครว่านายช่างใหญ่ไม่อยากมีแค่บอกว่าเออเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มีอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้วนะคะมันเป็นการหลอกตัวเองมาตั้งเนิ่นนานนะคะตอนนี้ก็ มันไม่รู้สึกว่า เอ่อ เป็นทุกข์อะไรนะคะแต่ก็คืออยากเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่าเหตุผลทำไมถึงไม่มีลูกนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะเอาไว้ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวหนิงมาเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวหนิงจะต้องไปบ้านแม่ย่านะคะแล้วก็มีเรื่องเล่าที่เนิ่นนานแล้วยังไม่เล่าให้ทุกคนฟังเรื่องที่พ่อปู่นะคะตั้งแต่มาแรกๆนะพ่อปู่ไม่เคยแตะอาหารไทยที่หนิงทำเลยนะคะดูเหมือนจะไม่ชอบอ่าลูกสะใภ้คนไทยด้วยซ้ำนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมาเล่าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะยังไงก็ขอบคุณมากมายที่มาติดตามที่ Ning in Germany นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณที่รักกันขอบคุณค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ